คลิปนี้นะคะจะพาเดินดูที่พัก ของภูทับเบิกนะคะที่อยู่บริเวณวิสาหกิจชุมชนนะคะหรือว่าจุดชมวิว ด้านบนนะคะว่าที่พักของเขามีที่พักชื่ออะไรบ้างแล้วก็พื้นที่เป็นยังไงนะคะเพื่อเผื่อไว้เป็นตัวเลือกนะคะให้กับคนที่จะมาท่องเที่ยวภูทับเบิกนะคะ ก็จะไม่เข้าไปโซนด้านในของภูทับเบิกนะคะจะอยู่แค่ตรงวิสาหกิจชุมชนหรือว่าจุดชมวิวเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะพอเราเลี้ยวเข้ามานะคะเส้นทางจากอุทยานภูหินร่องกล้านะคะเราก็จะเจอจุดขายสินค้าของชุมชนนะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้สดๆนะคะรวมถึงพวกผลไม้แปรรูปต่างๆนะคะก็เป็นตลาดขายขนาดใหญ่นะแล้วก็มองไปด้านฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นจุดที่ขึ้นไปยังวิสาหกิจชุมชนหรือว่าจุดที่จะขึ้นไปยังจุดกางเต็นท์จุดชมวิวทะเลหมอกด้วยซึ่งถ้าตรงขึ้นไปนะคะก็จะเข้าไปบริเวณที่เป็นรีสอร์ท เยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่เราในคลิปนี้นะคะเราจะไม่ไปตรงนั้นนะคะจะพาเดินชมบรรยากาศของบ้านพักที่พักที่อยู่บริเวณแถบนี้นะคะเพื่อให้เป็นตัวเลือกนะสำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวภูทับเบิกนะ
ก็เขียนว่าที่พักว่างนะคะ แต่จริงแล้วไม่ว่างนะวันนี้ถามแบบ เกือบทุกที่นะคะ เต็ม เนี่ยพามาดูบรรยากาศของบ้านพัก เนี่ย อ๋อวิวดีนะ อ๋อ ชื่อที่พักนะคะภูทับเบิกวิว ภูทับเบิกวิวนะคะ เช้าๆก็น่าจะได้หมอกเต็มๆนะคะ ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะ ภูทับเบิกวิวนะคะ ก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ เป็นในส่วนของคาเฟ่แล้วก็ที่พัก แต่วันนี้เต็มนะ เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ ที่พักเต็มนะคะ นี่เบอร์โทร 0806880478 นะ
เลี้ยวซ้ายออกจากทับเบิกวิวมานะคะ ก็จะเป็นร้านขายของ และจากนี้นะคะนี่ตรงนี้เราจะเดินไปดูที่พักที่อยู่ตรงโซนนี้นะคะ โซนจุดชมวิว แล้วก็โซนวิสาหกิจชุมชน ซึ่งมีบ้านพักอยู่ก็เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีจุดกางเต็นท์ของวิสาหกิจชุมชนอยู่
บ้านสีชมพู 093 097 7984 นะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเฉียดหน่อยนะ บ้านสีชมพู นะบรรยากาศ เดินสวนทางตรงนี้ดีกว่านะ จะดูปลอดภัยกว่า พอมาถึงฝนก็ตก พรุ่งนี้เช้านะคะ โอกาสที่จะเจอหมอกนะ มีแน่นอนนะ ฝั่งตรงข้ามนะ นี่ก็ที่พักนะ ชื่ออะไร ต่อเซีย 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 เนี่ย ก็มีร้านอาหาร ที่พักก็เป็นลักษณะเป็นบ้านเป็นหลัง เบอร์โทร 0821622599 เบอร์โทรไม่แน่ใจนะ อัปเดตอยู่หรือเปล่า เลิกใช้ไปหรือยัง <laughs> อันนี้ต้องจำชื่อแล้วก็พิมพ์ search หาเอานะคะ เผื่อเขาเปลี่ยนเบอร์นะ ตรงนี้วิวดีมากนะ ไร่ต้นมุก เป็นบริการบ้านพัก นี่วิวสวยนะคะ ขอเข้ามาถ่ายได้นิดเดียวนะคะ สถานที่ไร่ต้นมุก2นะคะ เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ก็เป็นที่พักนะ มีร้านอาหารด้วย ยิ่งเจริญหมูกระทะ ชุดเล็ก 350 ชุดใหญ่ 500 แล้วก็มีบ้านพักด้วยนะ วิว 084 379 5499 0979617061 ไม่แน่ใจนะว่าปัจจุบันยัง ใช้เบอร์นี้อยู่ไหมนะคะ เพราะว่าเป็นป้ายของเขานะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ บ้านพักนะ เหนื่อย เดินขึ้นเมื่อกี้เหนื่อยเนี่ย เดินต่อ
เดินออกจากยิ่งเจริญมานะคะ ก็มาก็จะมาเจอตรงที่ขายของนะ แล้วก็มีที่จอดรถฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เป็นลานจอดรถ ลานจอดรถยาวเลยนะคะ
ติดต่อห้องพัก 064-408-4709 โอ้โห อันนี้วิวสวยนะ มีที่จอดรถ อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่นะ เหมาะกับมาหลายๆคนนะ เรามาแค่คนเดียวนะ มาคนเดียวแล้วก็ นอนบ้านหลังเล็กๆ หรือว่านอนเต็นท์ก็โอเคดีค่ะ ประสบการณ์ครั้งแรกนะกับการนอนเต็นท์
ข้าวจี่มีนะคะ
มีข้าวจี่ด้วย
เดินมาถึงแยกตรงนี้นะคะ ขวามือตรงนั้นนะ เป็นจุดเช่าเต็นท์ของวิสาหกิจชุมชนนะ แล้วถ้าตรงขึ้นไปจะเป็นจุดชมวิวหอนาฬิกานะคะหอวัดอุณหภูมิของภูทับเบิก
จากตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราขับรถเข้ามาทางนี้แหละ เพื่อไปหาบ้านพักนะคะ แล้วก็ ออกมาตรงจุดกางเต็นท์นะคะมาพักที่นี่ เต็มนะตัวเบ้อเริ่มเลย ทับเบิกรีสอร์ทนะคะอันนี้ถือว่าวิวดีเลยนะตรงนี้ทับเบิกรีสอร์ทเนี่ย ก็เป็นบ้านเป็นหลัง เป็นบ้านแล้วก็มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะ บ้านพักเต็นท์ลานกางเต็นท์ 0899605074 นะ ตรงนี้นี่ถ้าพรุ่งนี้เช้านี้หมอกลอยตรงนี้แน่นอน ทับเบิกรีสอร์ทเนี่ย เป็นร้าน วิวดอยอ๋อนี่มีร้านขายอาหารตามสั่งนะ ร้านขายอาหารตามสั่งนะเมื่อกี้ ห้ามจอดตลอดแนวนะคะตรงนี้ เต็มนะคะตรงนี้ ถามมาแล้วแหละ ก่อนมาถามแล้ว แล้วก็เต็ม <laughs> ขายของก็มีอยู่ทั่วๆเลยนะ มีอยู่เรื่อยทางเลยนะ ตรงข้างบนนี้เป็นจุดกางเต็นท์นะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศของลานกางเต็นท์ด้วยนะ นี่พาเดินดูบรรยากาศแถบนี้ก่อน นี่ก็เป็นร้านอาหารนะ ไร่ริมผาบ้านกลางแสงดาว แถวนี้ก็เป็นที่พักนะ ตรงนั้นเป็นที่จอดรถนะเราจอดรถตรงนั้นนะคะแล้วก็ได้เต็นท์ตรงนั้นพอดีเลย ร้านกาแฟ ฮักเขาหลางโอ้โห เช้านี้ ตอนเช้าเดี๋ยวจะมาแวะร้านนี้แหละ จองไว้เลยนะ พรุ่งนี้เช้านะจะมาแวะร้านกาแฟร้านนี้ ฟรีโฟชิลลิ่ง 0612969078 นะฮะ น่าสวยนะตรงนี้ นี่มีที่จอดรถ นะ วิวเขา ซีโฟ บ้านล้อมดาว บ้านล้อมดาว 080 732 9095 โอ้โห วิว ไร่ภูทะเลหมอกนะไร่ภูทะเลหมอก บ้านพักลานกลางเต็นท์ 0947879594 0912896327 นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศไร่ภูทะเลหมอกนะ นี่ก็วิวสุดๆแล้วเหมือนกันนะฮะ เนี่ย เราเดินไปดูวิวของไร่ภูทะเลหมอกหน่อยนะฮะ แล้วเขามีร้านกาแฟด้วยนะ นี่ฮะ ติดต่อลานกางเต็นท์ตรงนั้นนะคะ ที่ติดต่อลานกางเต็นท์ ตรงนี้ก็เช้าๆน่าจะอยู่ในหมอกเลยนะฮะ ไร่ภูทะเลหมอกเนี่ย อันนี้เป็นจุดลานกางเต็นท์ ก็ห้องน้ำนะฮะ
เดินมาสุดทางแล้ว วิวสวยนะ ใช้ได้นะไร่ภูทะเลหมอก
ออกจากไร่ภูทะเลหมอก ป้ายนี้มีประโยชน์นะ เบรกคลัตช์น้ำตันรถเสีย 081 474 9171 090 408 7547 นะ รถเสียนะ มาภูทับเบิกต้องมีบ้างนะคะ เหตุการณ์แบบนี้ ไร่ฟ้าใส 0843793116 นะ ไร่ฟ้าใส อันนี้เป็นบ้านเขานะคะ อ๋อ หมอกลอยเต็มๆนะแบบเนี้ย ขอเข้าไปแจมหน่อยดิ วิว ไร่ฟ้าใสนะ โอ้วิวสวยมาก ก็ที่เดินมาชอบตรงนี้นะ ถ้าแถบๆนี้ไร่ฟ้าใสสวยสุดเลยนะ วิวนะ ไปแล้วนะคะ จากไร่ฟ้าใสนะ เราจะเดินอีกนิดเดียวนะคะ เดินไม่ไหวนะ ที่พักเยอะมาก เนี่ยนะ อันนี้ก็ที่พัก The Monk Resort นะฮะ อันนี้วิว The Monk เนี่ย ริมผานะ อันนี้คือริมผานะคะ นี่ถ้าเราเดินไปถึงด้านในนะ เชื่อเลยฮะ กลับไปนี่ขาแข็งนะ ไร่ริมผา เนี่ยนะ บ้านไร่ริมผา ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่จุดกางเต็นท์ ของที่ผ่านมานะ เนี่ยไร่ริมผา บ้านพักเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วย ที่สำคัญมีจุดชมวิว เป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าสุดทางตรงไร่ริมผานก็จะเป็นสามแยกนะคะ เราจะเดินมาทางนี้นะคะ ไร่สุดขอบฟ้า สุดยอดเลยวิวอ่ะ ก็คือที่พักภูทับเบิกนะ เขาก็จะอยู่ตามเขาตามเนินนะคะ เวลามาถึงแล้วเนี่ยก็ต้องโทรถามที่พักนะคะ ว่าทางชันไหมลดลงได้ไหมนะคะ อ๋อเราจะเดินขึ้นแล้วนะ เดินไปอีก นิดนึงนะคะ เดินแล้วมันก็เพลินๆชิวๆนะ ดอกกระหล่ำ อันนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์อีก
ก็เดินมาสุดทางที่ตรงนี้แล้วนะคะก็ไปต่อไม่ได้นะคะต้องย้อนกลับไปทางเดิมก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ